รอบนี้เรามาลองกันที่สนาม แก่งกระจานนะครับ ในรายการ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสี่ศูนย์ ไอ Track Day นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ในรอบนี้เนี่ยนอกจากว่าเราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ บี เอ็ม ที่ประกอบในประเทศ เรายังได้สัมผัสกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งในใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เราก็รู้จักกันดีว่ามันคือ xDrive นะครับ ช่วงเช้าเราก็จะเป็นเรื่องของการที่ได้ warm up เจ้าตัว สามสี่ศูนย์ ไอ xDrive ในการขับขี่ปกติธรรมดาเพื่อให้รู้ว่าการตอบสนองคันเร่งอะไรต่างๆ แล้วก็ handling เป็นยังไง ช่วงแรกก็จะเป็นครึ่งสนาม ด้านหน้าก็จะมีการขับ slalom ในบางส่วน แล้วก็มีการลองเบรกการออกแบบ launch control ก็คือใช้คันเร่งกับเบรกพร้อมๆกัน เพื่อจะการออกตัว ซึ่งทำให้รู้สึกได้ถึงแรงแรง G นะครับ แรง G แรงดึงที่มันเกิดขึ้น สมรรถนะของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ xDrive ในฟากด้านใน ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นน้ำไหลผ่านมันจะลื่น ในจังหวะที่รถลื่นไปเนี่ยไอ้เจ้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถออกจากจุดที่เป็นถนนลื่นๆได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว xDrive เนี่ยถ้าเกิดในในเก๋งเองเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะไปคุ้นเคยกับ xDrive ที่มันอยู่ในรถพวก เอส ยู วี หรือ crossover เอส ยู วี ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีอย่างพวก เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เมื่อมาอยู่ในรถบ้านที่เราใช้งานทั่วๆไปเนี่ย มันช่วยให้สมรรถนะของเครื่องยนต์ที่มีถึงกว่า สามร้อย แรงม้าเนี่ยทำให้ควบคุมง่ายขึ้น นอกจากพระเอกของงานก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสี่ศูนย์ ไอ xDrive เราก็ยังมีโอกาสได้ลอง เอ็ม สี่ สัมผัสกันแบบลึกๆเลย สุดท้ายนี้ถ้าสนใจในรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถไปชมได้ที่งาน Motor Expo ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ